แนะนำวิธีการใช้งานมิกเซอร์นะครับของ Ceflar mini อ่าเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ระดับนี้ก็โอเค คราวนี้เราปรับเสียงก็ปรับย่านแหลมก็อยู่ตรงนี้ สวัสดีครับวันนี้นะครับทางร้านฮิปโปก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานมิกเซอร์นะครับของ Ceflar mini หนึ่งสองศูนย์นะครับซึ่งมีลูกค้าขอกันเข้ามาครับบอกว่าแนะนำวิธีการใช้งานแล้วก็ปุ่มปรับต่างๆว่าใช้งานยังไงนะครับก็คือลูกค้าจะสอบถามเป็นตัวมินิหนึ่งหกศูนย์แต่ว่าสินค้าพอดีสินค้าหมดนะครับผมก็เลยหยิบยกตัวหนึ่งสองศูนย์มารีวิวให้ดูเพราะว่าตัวหนึ่งหกศูนย์กับหนึ่งสองศูนย์ต่างกันแค่ช่องไมค์ถ้าเกิดว่าตัวหนึ่งหกศูนย์ก็จะช่องไมค์ก็จะมีสิบหกช่องตัวหนึ่งสองศูนย์ก็จะมีสิบสองช่องโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ ระดับตรง mix ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับช่องไมค์เรามาดูช่องไมค์ก่อนเลยช่องไมค์ตัวนี้นะครับเป็นช่อง Input ไว้สำหรับเสียบสายสัญญาณว่าจะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็แจ็ค phone mono เราก็สามารถเสียบลงตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่าเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือแจ็ค Canon Balance อย่างนี้เราก็เสียบลงไปอย่างนี้ครับผม อ่าเราก็ดูเขี้ยวอะไรให้ถูกด้านก็แล้วกันเสียบลงไป อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราสามารถเสียบแจ็ค phone แบบนี้ได้ อ่าเห็นไหมครับแจ็ค phone mono แบบนี้เราก็เสียบลงตรงกลางไปถ้าเกิดเราใช้ อ่าไม่สายแบบหัวแจ็ค phone เราก็เสียบลงตรงกลางนะครับสำหรับการใช้งานช่อง Input ตรงนี้มันจะ built in ในตัวเดียวนะครับสอง อ่าก็คือสามารถเสียบได้ทั้งสองแบบเลยตัวต่อมาเป็นปุ่ม gain นะครับสมมติว่าผมเสียบลงไปปุ่มต่อมาก็คือปุ่ม gain ปุ่ม gain ตรงนี้คอยปรับเพิ่มระดับสัญญาณเสียงในกรณีที่ว่าสัญญาณเสียงเข้ามาเบาเกินไปเราก็เพิ่มอัตราการขยายขึ้นมาเราก็ปรับปุ่มสีขาวนี้ขึ้นมา ว่าเราจะปรับไว้ตำแหน่งไหนพอดีเราก็ฟังนะครับฟังพูดแล้วก็ฟังดูว่าตรงตำแหน่งไหนโอเคนะครับตัวต่อมาเป็นปุ่มปรับย่าน high นะครับก็คือเป็น อี คิว นะครับ อี คิว ใน mix ตัวนี้จะมีมาให้สาม band นะครับสามย่านความถี่ก็ไม่ว่าจะเป็นย่าน High Mid Low นะครับปรับเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสถ้าเราอยากได้ย่าน High เราก็ปรับตรงนี้ขึ้นนะครับ boost ขึ้นบิดมาขวามือคือ boost ขึ้นนะครับบิดมาข้างซ้ายก็ลดลงครับตรงนี้ ส่วนปุ่มสีแดงตรงนี้คือปุ่ม aux นะครับ aux ก็คือเป็น aux ใช้งานกับมอนิเตอร์มันก็จะมีช่องตรงนี้ครับ มันจะใช้งานกับร่วมกับช่องตรงนี้นะครับเป็น aux เอ ยู เอ็กซ์ ครับผมต่อไปใส่ power amp อีกหนึ่งตัวเพื่อทำเป็นมอนิเตอร์ฟังบนเวทีนะครับมันจะแยกออกจากตัว พี เอ ตัวต่อมาเป็นปุ่ม Effect เอฟ เอ็กซ์ ก็คือเป็นปุ่มปล่อยสัญญาณ Effect Echo อย่างนี้นะครับไปช่องไมค์สมมติว่าเราใช้งาน Echo เนาะช่องที่หนึ่งเราก็สามารถปล่อยเพิ่มนะครับความดังของตัว Effect Echo ตรงนี้ได้ ส่วนตัวปุ่มสีเขียวที่เห็นตรงนี้เป็นปุ่ม pan ก็คือเป็นปุ่มพูดง่ายๆก็คือปุ่ม balance ซ้ายขวานะครับปุ่ม balance ซ้ายขวาก็คือ เรา pan มาด้านซ้ายเสียงก็จะออกตู้ฝั่งซ้ายอย่างเดียวเรา pan มาฝั่ง R ก็คือฝั่งขวาเสียงตู้ลำโพงก็จะออกแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียว ถ้าเราไว้ตรงกลางก็ดังเท่าๆกันนะครับทั้งสองฝั่งเป็น แอล อาร์ Stereo ครับผมส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่ม mute นะครับเป็นสวิตช์ให้ปิด mute ก็คือ mute ปิดเสียง ในกรณีที่ว่าเราสไลด์ขึ้นมาแล้วปุ๊บเราอยากไม่เอาสไลด์ลงอย่างนี้เราก็สามารถกด mute ปิดเสียงตรงนี้ได้แต่เวลาใช้งานกดขึ้นนะครับตรงนี้เราเช็คดูด้วยส่วนไฟสีแดงตรงนี้ ที่เราเห็น โอ แอล ตรงนี้ก็คือจะเป็นไฟ limit ของสัญญาณที่เข้ามาถ้าเกิดว่าสัญญาณเข้ามาแรงตรง ด้าน Input ตรงนี้สัญญาณก็จะขึ้นไฟสีแดงขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยลดสัญญาณ gain ลงส่วนปุ่มตรงนี้ปุ่มสีขาวเป็น fader นะครับปรับเพิ่มระดับสัญญาณเสียงในกรณีที่เราพูดถ้าเกิดอยากได้ความดังที่ขึ้นมาแล้วก็สไลด์ขึ้นมา อ่าเราเอาเลื่อนลงอย่างนี้ก็ปิดเสียงครับผมการใช้งานช่องที่หนึ่งถึงช่องที่สิบสองใช้งานเหมือนกันนะครับการใช้งานเหมือนกันปรับเหมือนกันดูทางแนวตั้งถ้าเกิดว่าเราเสียบช่องที่หนึ่งเราก็ปรับช่องที่หนึ่งเสียบช่องที่หกเราก็ปรับช่องที่หกปรับการใช้งานนะครับฝั่งนี้ก็จะมีสัญญาณออกนะสัญญาณออกก็ออกได้สองแบบไม่ว่าจะเป็น jack phone อันนี้ผมเสียบ jack phone นะตัวอย่างแล้วก็เสียบแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้ได้ครับ นี่ถ้าเสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็เสียบตรงนี้ลงไปนะครับทั้งสองเส้น แอล อาร์ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะมีช่อง Input นะมันจะเขียนบอกว่าเทป Input ตรงนี้มันเป็นสัญญาณ Input เราสามารถเอาสัญญาณจาก ซี ดี มือถือคอมพิวเตอร์ที่เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ มาเสียบตรงนี้ได้ อ่านะครับแล้วก็ปุ่มปรับอยู่ตรงไหนปุ่มปรับอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ครับตรงสไลด์ตรงนี้อย่างเดียวเลยถ้าเกิดว่าเราเอาสัญญาณเข้าตรงขาวแดงตรงนี้เราก็สไลด์ตรงนี้ขึ้นส่วนฝั่งนี้ที่เขียนบอกว่าเทป output ก็คือเราสามารถนำสัญญาณเสียงออกไปใช้งานได้นะเราดูให้ดีเวลาต่อใช้งานมี in มี out ต่อให้มันถูกนะครับตรงนี้ก็คือสัญญาณออกตรงนี้ก็เป็น return ไว้สำหรับต่อร่วมอุปกรณ์ภายนอกอย่างเช่นเอฟเฟกต์นอกอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างเป็นต้นส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ช่อง headphone นะครับไว้สำหรับเสียบหูฟังเวลาฟังอ่าเป็นมอนิเตอร์อย่างนี้ครับเป็นหูฟังแบบครอบเราก็มาเสียบตรงนี้ได้ฝั่งนี้ก็จะเป็นพอร์ตการใช้งาน ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธการใช้งาน ยู เอส บี แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปแฟลชไดรฟ์ที่มีเพลงลงไป นะครับแล้วก็สไลด์ที่ปรับก็อยู่ตรงนี้นะครับที่เขียนบอกว่า ยู เอส บี มันจะใช้งานร่วมกันกับช่องนี้เราเสียบแฟลชไดรฟ์หรือใช้งานบลูทูธใช้งานบลูทูธใช้งานยังไงเราก็กดปุ่มตรงนี้นะ กดลงไปหนึ่งครั้งมันจะขึ้นบลูทูธนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีสไลด์สองตัวสีแดงก็คือเป็น main ข้างซ้ายข้างขวานะครับเป็นสัญญาณ output แอล อาร์ เวลาปรับใช้งานเราก็ปรับมาเท่ากันตัวนี้ก็จะเป็นสไลด์ของ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเทปตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสไลด์รวม ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธครับผมส่วนตัวสีส้มตัวนี้เป็นสไลด์ output ของ Effect เวลาใช้งาน Effect Echo เราต้องเอาขึ้นด้วยนะตรงนี้ครับผมโอเคเรามาทดสอบฟังเสียงกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดเพลงเปิดเพลงแบบใช้สายนะครับเป็น jack phone นะอ่าเป็น jack phone เราก็เสียบลงมาช่องที่สิบเอ็ด สิบสองอย่างนี้ นะครับแล้วก็กดเล่นเพลงเอาสไลด์ main เอาขึ้น แล้วก็ปล่อยเราเสียบช่องไหนเราดูปล่อยช่องนั้น อ่าเห็นไหมครับ อ่าถ้าเกิดว่าสัญญาณมันขึ้นมาแรงเกินไปเราสามารถลดตรงนี้ได้ ลดตัวสีขาวลงแล้วก็สไลด์ตรงนี้ขึ้นมาอีก อ่าระดับไฟให้อยู่ประมาณนี้นะครับให้อยู่เลขศูนย์หรือบวกสองประมาณนี้ แล้วก็ปรับโทนเสียงปรับโทนเสียงเราก็ปรับย่านเบสก็อยู่ปรับตรงนี้นะครับย่านเสียงเบสเสียงกลางอยู่ตรงนี้ เสียงแหลม ย่าน high เดี๋ยวนี้ แล้วก็โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเปิดเพลงนะครับ ใช้สาย ถ้าเกิดว่าใช้งานบลูทูธใช้งานยังไง นี่ครับผม แล้วก็กดโหมดอย่างนี้นะ เดี๋ยวลองซูมดูตรงนี้ครับ อ่า ขึ้นบลูทูธอย่างนี้ครับผม เราก็เข้าไปตั้งค่าเครื่องที่มือถือของเราครับ แล้วก็ตั้งค่า โป๊ะ กดบลูทูธนะครับ นี่มันก็จะขึ้นว่า เอ็น เค แปดสามห้า บี ที กด connect เข้าไป จับคู่ นี่เห็นไหมครับ สัญญาณมาแล้ว นี่ครับผม การใช้งานบลูทูธนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็เลือกการใช้งานได้ ถ้าเกิดเสียงมันเบาก็เอาเสียงโทรศัพท์ขึ้น ครับผม โอเคนะครับ สไลด์ของ ยู เอส บี บลูทูธอยู่ตรงนี้ ต่อมาเราใช้งานไมค์ ใช้งานไมค์ ครับผม เราก็เสียบช่องที่หนึ่งนะครับ เอาสไลด์ขึ้น เช็คเช็ค ทดสอบ ทดสอบ เช็ค เช็ค อ่า โอเคนะครับ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ระดับนี้ก็โอเค คราวนี้เราปรับเสียงก็ปรับย่านแหลมก็อยู่ตรงนี้นะครับ เสียงแหลม เสียงกลาง ย่าน low เสียงเบส เวลาใส่เอฟเฟกต์ใส่ยังไงนะครับ แล้วก็เลือกโปรแกรมว่าเราจะใช้โปรแกรมที่เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าผมเอาเบอร์แปดเนาะ หมุนมาที่เลขแปด มันกระพริบ กดล็อก แล้วก็ปรับตรงนี้มาที่ประมาณบ่ายโมง แล้วก็สไลด์ตัวนี้ขึ้นนะครับ ขึ้นมาไว้ประมาณเลขศูนย์ แล้วคราวนี้เราก็มาปุ่มตัวสีส้มๆขึ้น นะครับ ฮัลโหล นะ ก็มีเอฟเฟกต์ออกมาแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใช้งานเอฟเฟกต์เบื้องต้นนะ ถ้าหาก อ่า ท่านไหนปล่อยยังไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางให้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ขอเข้ามาเนาะ ขอวิธีการใช้งานตัวมิกเซอร์มินิหนึ่งหกศูนย์ แต่ว่าในคลิปนี้ผมทำเป็น หนึ่งสองศูนย์ ให้ เพราะว่า หนึ่งหกศูนย์ สินค้าอยู่ระหว่างการเดินทางนะครับ โอเคครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่างฟองลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ